บัวบานกาลเกษียณ ร้อยรักดวงใจผูกพัน บัวชมพูแย้มบานเกษมสันต์ ดุจดังฝันรังสรรค์สร้างทางไสว วันเกษียณเวียนผ่านมาพาห่างไกล ร่ำระเริกดวงฤทัยได้คะนึง บัวบานพริ้วลิ่วลมสมดังหมาย ครูปั้นศิษย์ให้เฉิดฉายได้นึกถึง เหล่าบัวน้อยคล้อยเติบใหญ่ได้คะนึง ศิษย์ซาบซึ้งเปี่ยมปัญญาได้อาวรณ์ ยามนี้มาคราเกษียณเจียนจำจาก จึงต้องพรากจากศิษยาจำลาก่อน อุบลแพร้วพรรณรายปลายงามงอน ขอพิมพ์บัวพิพัฒน์พรนิรันดร์กาล นายธรรมศาสตร์ธรรมชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลแม่เมาะชุมชนหนึ่ง คติประจำใจ คุณค่าคนอยู่ที่คุณความดี นายณัฐพัฒน์จันตา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเสริมงาม คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นายประคองอินนวล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสบปราบ คติประจำใจ ลำบากวันนี้สบายวันหน้า นางสาวอนงพร ชัยยากูล ข้าราชการครูโรงเรียนอนุบาลลำปางเขลางรัฐอนุสรณ์ คติประจำใจ ความสำเร็จเริ่มต้นจากการตัดสินใจลงมือทำ นางทิพวรรณสดเอี่ยม ข้าราชการครู โรงเรียนอนุบาลห้างฉัตร คติประจำใจ ทำทุกวันให้ดีที่สุด นางนาคอนงค์มูลประเสริฐ ข้าราชการครูโรงเรียนอนุบาลห้างฉัตร คติประจำใจ ทำทุกวันให้ดีที่สุด นางนิชากรสมพมิตร ข้าราชการครู โรงเรียนอนุบาลเถินท่านางอุปถัมภ์ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางบุญธริกา จรลังกา ข้าราชการครู โรงเรียนอนุบาลวังเหนือ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางนงลักษณ์ ต้นปลูก ข้าราชการครู โรงเรียนอนุบาลเกาะคา น้ำตาลอนุเคราะห์ คติประจำใจ การก้าวเดินไปข้างหน้า บางครั้งไม่ได้อยู่ที่ขา แต่มันอยู่ที่ใจ นายณรงค์ สิริบูรณ์ นักการภารโรง โรงเรียนอนุบาลเกาะคาน้ำตาลอนุเคราะห์ คติประจำใจ อดีตไม่สำคัญ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะมันจะส่งผลถึงอนาคตของเรา นายจิรนันท์ จำปาเครือ นักการภารโรง โรงเรียนอนุบาลแม่พริก สุนันทสังฆประสิทธิ์ คติประจำใจ สุขทุกข์อยู่ที่ใจเลือกจะคิด นายเจริญ ครูขยัน นักการภารโรง โรงเรียนอนุบาลแจ้ห่ม คติประจำใจ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันภูมิใจที่ศิษย์ฉัน เป็นคนดี